การทำบุญแบ่งบุญ อุทิศส่วนกุศลให้บุคคลอื่น เราจะต้องพูดอย่างไร แล้วเขาจะได้รับบุญไหม ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ทางช่องของเราด้วยนะคะ ตอบคำถามข้อสงสัย การแบ่งบุญให้คนอื่น การแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลให้คนที่ยังอยู่และผู้ที่ล่วงลับ เราจะต้องพูดและทำอย่างไรถึงจะถูกต้อง คำถามที่หนึ่ง การแผ่เมตตา การอุทิศส่วนกุศล การแผ่ส่วนกุศล และแบบอื่นๆ ที่เรียกกันต่างกันอย่างไร การแผ่เมตตาต่างกับการแผ่ส่วนกุศล เปรียบเทียบง่ายๆ อย่างนี้ การแผ่เมตตาคือเราอวยพรเขาว่า อ้าว ขอให้มีความสุขเยอะๆนะ หรือแสดงความเป็นมิตรออกไป เช่น อ้าว สบายดีไหม ดังนี้เป็นต้น ส่วนการแผ่ส่วนกุศล หรือจะเรียกว่าการอุทิศส่วนกุศล ก็ล้วนแล้วแต่เป็นคำเดียวกัน เป็นการที่แบ่งบุญของเราให้กับคนอื่น เปรียบเสมือนเรามีอาหารอร่อยๆ เราก็แบ่งอาหารอร่อยๆนั้นให้เพื่อนให้คนอื่น จะมีอยู่คำหนึ่งก็คือคำว่าเบิกบุญ ซึ่งก็คือการอุทิศส่วนกุศลนั่นเอง ต่างกันเพียงแต่คำพูด ความหมายที่แท้จริงเป็นเรื่องเดียวกับการอุทิศส่วนกุศล การแผ่เมตตาเหมือนกับการอุทิศส่วนกุศลอย่างหนึ่งก็คือ เริ่มต้นด้วยเมตตาและกรุณา อันเป็นพรหมวิหารสี่นั่นเอง คำถามที่สอง ถ้าเราจะอุทิศส่วนกุศลให้คนที่ยังมีชีวิตอยู่ จะทำได้ไหม เช่น พ่อแม่ คนที่เรารัก เพื่อนฝูง เห็นบางทีเขาบอกว่า ได้ แต่ต้องให้เขาอนุโมทนา แล้วถ้าไม่มีโอกาสบอกให้เขาอนุโมทนาล่ะ จะทำอย่างไร เขาก็ไม่ได้รับบุญอย่างนั้นหรือ คำตอบก็คือทำได้ เพียงแต่การอุทิศส่วนกุศลนั้น หลักที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือ จะต้องให้ผู้ที่เราให้ผลบุญนั้นรับรู้ ถ้าเขารับรู้แล้ว เขาจะรับหรือไม่รับ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ก็เหมือนกัน เราควรจะต้องไปบอกกล่าว ให้เขารับรู้รับทราบ เขาจะได้โมทนาบุญกับเรา แต่ถ้าไม่ได้มีโอกาสบอกกล่าว เราก็อุทิศส่วนกุศลให้กับเทวดาประจำตัวเขาก็ได้ เพราะการอุทิศบุญให้กับผู้ที่มีกายทิพย์ เราไม่จำเป็นต้องพูดออกมา เพียงแค่นึกในใจก็ใช้ได้แล้ว คำถามที่สาม ถ้าเราจะอุทิศส่วนกุศลให้ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว เจ้ากรรมนายเวร พูดรวมกับผู้ที่มีชีวิตเลยได้ไหม ต้องพูดแยก หรือมีคำพูดอย่างไรที่ถูกต้อง เพราะทุกวันนี้ดิฉันก็พูดรวมกันเลยค่ะ ตอบ ได้ ไม่จำเป็นต้องพูดแยก ถ้าคุณใช้คำอุทิศส่วนกุศลไปแล้ว คุณเข้าใจ สบายใจ ถูกใจ และเห็นว่าครอบคลุม ก็ถือว่าเป็นการใช้คำพูดอุทิศบุญนั้น ถูกต้องทุกประการ ไม่จำเป็นต้องมาใช้รูปแบบ อย่างที่คนอื่นเขาใช้กันเสมอไป ไม่จำเป็นต้องมานั่งท่องเป็นนกแก้วนกขุนทอง เมื่อถามว่าคำพูดที่เราจะอุทิศส่วนกุศลให้เขา พูดยังไงดีคะที่ถูกต้องและกระชับรัดกุม เห็นอ่านมาหลายที่ก็ต่างกัน บางที่ก็ใช้เป็นบทสวดมนต์ที่ดิฉันพูดทุกวันนี้ก็คือ ขอให้ส่วนบุญส่วนกุศลที่ข้าพเจ้าทำในวันนี้ อุทิศให้แก่พ่อแม่ ครอบครัวของข้าพเจ้า ญาติสนิทมิตรสหาย เจ้ากรรมนายเวร เทวดาที่ปกปักรักษาคุ้มครองข้าพเจ้า สัตว์ทั้งหลาย เปรตทั้งหลาย ขอให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้น อนุโมทนาและรับกุศลผลบุญด้วยเทอญ แบบนี้ถูกผิดอย่างไรคะ ตอบ ก็ใช้ได้ คำถามที่สี่ ถ้าเราอุทิศส่วนกุศลให้คนที่เรารักทุกวัน เช่น เพื่อนที่เราแอบชอบ คนที่เรากำลังดูใจกันอยู่ แต่ไม่มีโอกาสบอกให้เขาอนุโมทนาบุญ อย่างนี้มีโอกาสเหมือนกับการสร้างบุญสร้างกุศลร่วมกันหรือเปล่า แล้วมีผลทำให้ความรักสมหวังหรือเปล่า ตอบ ก็คงไม่ได้เป็นการสร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน เพราะการสร้างบุญสร้างกุศลร่วมกันนั้น ต้องได้ทำบุญร่วมกันเกิดขึ้นจริงๆ เช่น ตักบาตรร่วมกัน ทอดกฐิน ทอดผ้าป่าร่วมกัน สร้างพระร่วมกัน อย่างนี้เป็นต้น ส่วนจะมีความรักสมหวังหรือเปล่านั้น บอกไม่ได้ เพราะกรรมมีความพิสดารอย่างยิ่ง มีความละเอียดอย่างยิ่ง บางครั้งเราคิดว่าเราทำอย่างนี้ ต้องได้ผลอย่างนั้นอย่างนี้ ตามที่เขาเขียนไว้ในตำรา เขาเอามาพูดกัน แต่มันก็อาจไม่เกิดผลอย่างนั้นก็ได้ เพราะมีปัจจัยอื่น หรือมีปัจจัยแทรกนั่นเอง ถึงได้บอกว่าเรื่องกรรมเป็นเรื่องพิสดารอย่างยิ่ง คำถามที่ห้า การที่เราขอพรต่างๆหลังการอุทิศส่วนกุศล เช่น ขอให้ครอบครัวของข้าพเจ้ามีความสุข สุขภาพแข็งแรงเป็นต้น อย่างนี้มีผลไหมคะ คำตอบ การที่เราขอพรก็เปรียบเสมือนคำอธิษฐาน คำอธิษฐานจะสำเร็จผลได้ ต้องสั่งสมเหตุให้เพียงพอ สั่งสมบุญนั้นให้มีกำลังพอ ไม่งั้นก็อาจจะเป็นความหวังลมๆแล้งๆ อาทิเช่น การอธิษฐานว่าต้องสอบหมอให้ติด แต่ไม่อ่านหนังสือ หรืออ่านก็แค่เพียงเล็กน้อย อย่างนี้ไปบนบานศาลกล่าวที่ไหน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านก็ไม่ช่วย เพราะขนาดตัวเองยังไม่เป็นที่พึ่งของตัวเอง แล้วใครจะมาช่วยท่านเล่า เพราะฉะนั้นถ้าอยากให้ครอบครัวมีความสุข สุขภาพแข็งแรง คนที่ฉลาดก็จะรู้ว่าเพียงคำอธิษฐานไม่เพียงพอ ต้องไปทำให้ฝันนั้นเป็นจริง เช่น ไม่ทำเรื่องเสื่อมเสีย ไม่ทำเรื่องไม่ดีไม่งาม ดูแลสุขภาพของคนที่รัก แนะนำคนที่รักให้รักษาสุขภาพ อย่างนี้แหละ ถึงจะเป็นสิ่งที่สมควรทำ คำถามที่หก ถ้าเราบอกให้คนที่เราทำบุญให้เขารับรู้ พูดอย่างไรคะ ให้เขาอนุโมทนาสาธุ คำตอบ ก็พูดธรรมดานี่แหละว่า อ้าว วันนี้ไปทำบุญมา เอาบุญมาฝากนะ ถ้าคนฟังเขาพอรู้เรื่องธรรมะบ้าง หรือหากไม่หมั่นไส้เรา เขาก็จะกล่าวว่า สาธุ การที่เราจะอุทิศบุญให้กับผู้อื่น ขึ้นอยู่กับความตั้งใจ มีจิตแน่วแน่ ไม่ว่าจะอุทิศให้ผู้ใดก็แล้วแต่ ถ้าเขาสามารถรับบุญได้ บุคคลเหล่านั้นก็จะได้รับผลบุญที่ตัวเราอุทิศให้ได้ณขณะเดียวนั้นเลย อย่างเช่น ด้วยอำนาจบารมี แห่งพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ โปรดดลบันดาลให้บุญของข้าพเจ้า มอบให้กับเทวดาของนาย หรือนาง เพื่อให้ท่านทั้งหลายเหล่านี้ มีอำนาจ อิทธิฤทธิ์ ฤทธิเดช ที่สูงส่ง และแข็งแกร่งยิ่งยิ่งขึ้นไป และขอให้ท่านทั้งหลายเหล่านี้ พ้นจากวิบากกรรมต่างๆ ได้ไปสู่ยังภพภูมิที่ดี ยิ่งยิ่งขึ้นไป และได้พบหนทางแห่งการปรินิพพานด้วยเทอญ เมื่อเราอุทิศบุญให้เสร็จ พวกท่านทั้งหลายเหล่านี้ก็จะได้รับผลบุญที่เราส่งให้ ณ เดี๋ยวนั้น ส่วนคำสามารถปรับได้ตามสถานที่ หรือผู้ที่เราต้องการจะอุทิศให้ เราจะรับรู้ได้อย่างไรว่า เขาทั้งหลายเหล่านั้นได้รับผลบุญของเราไหม ตอนที่เราตั้งใจอุทิศ จะมีความรู้สึกว่าขนลุก หรือไม่ก็ปลื้มปิติ อะไรทำนองนี้ ยิ่งเราฝึกให้มาก ให้กับสิ่งต่างๆ โดยที่เราไม่หวังสิ่งใดตอบแทน คำพวกนี้จะออกมาเอง โดยที่เราไม่ต้องจดจำ ขอให้มีสมาธิ จิตแน่วแน่ในการอุทิศบุญ แค่นี้เราก็สามารถอุทิศให้ผู้ใดก็ได้ ทั้งผู้ที่มีชีวิตอยู่ หรือผู้ที่สูญเสียไปแล้ว เขาก็จะได้รับผลบุญนี้แบบไม่ต้องสงสัย สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟัง ถ้าท่านชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ทางช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ